ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมจะมาเล่น Roblox หนึ่ง วันนะ ก็คือผมไม่ได้เล่น เก้าสิบเก้า คืนมานาน และผมจะไม่เล่น เก้าสิบเก้า คืนเธอเดอะสองเกมนะครับผมฝึกเล่น ผมเล่นไปแล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่คือไม้ที่โปปลูกเหรอโอ้ ยอดไปเลย ต่อไปที่ขอไม้แบบเยอะๆหน่อยที่จะทำบ้านมาดูซิว่า ทรัพยากรนะครับที่โปให้เรามา
โพสต์โพสต์ขายอยู่ โพสต์ขายในกลุ่ม แต่ขายหน้าร้านที่เอาฝากไว้ที่
แล้วไม้ที่ผมจะใช้นะฮะผมจะตกแต่ง
แต่นี้ อะไร ครับวันแรก อ้าวก็ได้ครับ
เล่นกับพี่นาน
เล่นเป็นนะผม ดันผมยังไม่ได้เข้าเกมเลย มันก็มา
ในการประกวดครั้งนี้นะครับ
ยิงได้
เที่ยว
คิวไม่ได้แม้แต่หนึ่งคน
จ้าในตอนที่ฉันมีโอกาสได้เรียนหนังสืออะนะฉันน่ะจะตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่เลยล่ะ
อ้าวผมคิวได้กันดิ ใครบอกว่าผมคิวไม่ได้
ชิ้นไหนเนี่ยเลือกได้เลยนะคะ สวย เลยเนี่ย เป็นจาก
อ้าวผมตาย
นี้ก่อน หนึ่งจ้า ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะคุณลูก
เอ็ดคุณ
เออพี่เอาอันนี้
เอ็ดคุณนี้ เป็นไงล่ะเท่ เอโย
เลยอะที่ฉันเนี่ยจะได้มีโอกาสไปฝึกงานร้านเครื่องประดับของพี่สาวเขาแน่และแล้ว
เดี๋ยวผมจะสอนเล่นนะคะ เล่นในเซิร์ฟทัวร์นี่แหละถูกต้อง
ผ่านล่วงเลยไปเป็นเวลาสิบกว่าปีและ
เซิร์ฟทัวร์นี่แหละ ไม่อยาก หนึ่ง
นี้ ค่ะว่าตังค์จะไม่ค่อยมีนะแต่ว่าขอไปลองก่อนยินดีต้อนรับนะคะคุณผู้หญิง
สอง อะไร ก็
ค่ะ จริงๆเลยถึงแม้ว่าฉันน่ะนะเงินในบัญชีจะไม่ค่อยมีก็ตามทีนะแต่ขอมาลองก่อนละกันเฮ้ยเครื่องประดับสวยๆทั้งนั้นเลยอะถ้าเกิดว่าฉันน่ะนะ
มาเดี๋ยวผมสอนจริงๆนะนี่คือเอาจริง นี่ เดี๋ยวผมสอนเอะ กด สามครั้ง กดอันนี้สามครั้ง
ได้เครื่องประดับพวกนี้ไปครอบครองแล้วก็ฉันคงมีความสุขน่าดูเลยอะแต่ว่าเฮ้ยมันแพงทั้งนั้นเลยนี่นาเฮ้ยเอาไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวลองอันนี้ดีกว่านะน่าสนใจจังเลยอยากไปส่องกระจกก่อนเอออันนี้เนี่ยเข้ากับฉันหรือเปล่านะ
กดห้ามกดเร็วๆ นะครับ อย่ากดเร็วๆนะครับนี่ก็คือแบบนี้ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ เฮ้ย ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ นี่ครับกด เฮ้ย
ชึบเฮ้ยมันก็ดูสวยเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็ ตี กระโดดแล้วก็ตี
เฮ้ยดูดีชะมัดเลยอะแต่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันเนี่ยขอไปลองอย่างอื่นเพิ่มดีกกว่า
กดตีสามครั้ง ครั้งแล้วก็กระโดดตีนะครับ
อุ๊ยเอาอะไรดีเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ดูดู
ใครเนี่ยทำไมหน้าตาคุ้นๆจังเลยอยู่ทางนู้นน่ะ
เอออันนี้อะของฉันหรือเปล่านะ
อ่ะเด็กถ้าถ้าใครอยาก พลิกล็อกไปหาเรานะครับ
หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะสร้อยคออันนั้นดูเหมือนว่าจะคุ้นๆจังเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะหรือว่าเนี่ยจะเป็นแม่ของนางน้ำใสน่ะเพราะว่าใส่สร้อยคอที่ฉันเคยแลกนางเอาไว้ตอนเด็กนี่นา
ตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับ ล็อกเปลี่ยนเกม ล็อกเปลี่ยน เลนล็อกเปลี่ยนเลนลบเกม
อืมชุดของฉันสีชมพู
ส่วนผมก็จะใส่
สร้อยคอก็ไม่ค่อยเข้าอ่ะนะ
อ๋อนี่ป้าคะป้าใช่แม่ของน้ำใสหรือเปล่านะ
เออใช่แล้วแหละหนูเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะหนูรู้ได้ยังไงอ่ะโอ้หนูหนูคือแพนเค้กใช่ไหมจ๊ะที่เป็นเพื่อนแถวบ้านของน้ำใสน่ะแม่แม่จำได้นะจ๊ะ
เดี๋ยว เฮ้ยเอามากดไลค์เดี๋ยวยิงกดไลค์เดี๋ยวยิงเฮ้ยกด
แม่แม่ของน้ำใสเองจ้า
อ๋อเป็นแม่ของนางน้ำใสจริงๆนี่ป้าคะหนูจะบอกอะไรให้นะ
ไลค์เดี๋ยวยิงเฮ้ยกดไลค์ อ้าวไม่กดไลค์เหรอ
ของพวกนี้เนี่ยมันไม่เหมาะกับป้าเลยค่ะบ้านป้าจนจะตายจะมาซื้อของแพงๆพวกนี้ทำไมล่ะคะ
ไม่กดไลค์เดี๋ยวต่อยเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาในร้านแบบนี้เนี่ยไม่เจียมตัวเลยนะคะป้า
กดไล ค์
เออแพนเค้กนะทำไมหนูถึงได้พูดจาแบบนี้ล่ะจ๊ะ
เอา กดไลค์ดิ
พูดความจริงแค่นี้เองรับไม่ได้เหรอคะป้า
อ้าวไม่กดไลค์แล้วยิงเลย
อ้าวแม่คะมาอยู่ตรงนี้เองงั้นเหรอหนูหาตั้งนานน่ะอุ้ยว่าแต่นะคะแม่ทำอะไรอยู่เนี่ย
เออคือว่านะจ๊ะน้ำใส
เอาไม่กด
ฮะอะไรนะน้ำใสอย่างนั้นเหรอไหนเดี๋ยวดูสารรูปหน่อยสิอ้าวสวัสดีจ้ะแพนเค้กเธอเองเหรอโอ้โหไม่ได้เจอกันนานนะสวยขึ้นเยอะนะเนี่ยนี่นางน้ำใสกล้าได้ยังไงเธอถึงเข้ามาในร้านแบบนี้อ่ะใส่ร่วมแบบเธอเนี่ย
ต้องกดแบบนี้
โอ้แพนเค้กจ้าว่านะ นี่พูดเลยจ้ะไม่มีตังค์ชิวๆออกไปไป
มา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 
เออท่านประธานคะ แล้วอย่างนั้น เนี่ยเตรียมชุดให้ท่านประธานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ท่านประธานอย่างนั้นเหรอหมายความว่ายังไงกันเนี่ย
นี่น้ำใสลูกรีบแต่งตัว ไม่ใช่หรองานใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวจะไปไม่ทันเอานะจ๊ะลูก
มาผมจะทำได้กี่ครั้ง
อะไรของป้าเขานะพูดอะไรกันเนี่ยจะไม่เข้าใจเลยคุณรูบี้คะคุณไปพักผ่อนเถอะค่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจัดการเองนะคะ
รถใจเย็นครับ ฮะ
นี่นะ
ใจเย็น ไม่ได้ผมสู้ไม่ได้ผมรู้ไม่สู้ไม่ได้
เนี่ยนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะอ๋อแค่จ้า
รู้นะสู้ไม่ได้ต้องหนีต้องหนี อ้าหนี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 
นี้เนี่ยดาวก็ระดับ
ว้าว เสร็จแล้วนะ
นี่แหละทำเครื่องประดับสวย
เจอกัน ว้า ยังโดนอีกยังโดนอีก
Why you always in the mood? I ain't acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I ain't acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool, baby.